พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์ไตรมาสเนี่ยครับสามารถแยกย่อยออกได้ประมาณ4พิมพ์นะครับ พิมพ์ไตรมาสคางแหลมเนี่ยถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับโอเคนะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์ไตรมาสคางแหลมที่ได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับโอเคนะครับเรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ไตรมาสคางแหลมองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ เนื่องจากเป็นพระที่สร้างจากโลหะเก่านะครับ โลหะนี่หลอมได้ไม่สมบูรณ์นะครับวันหน้าโลหะผิวพระเลยมีลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับ พระองค์นี้เห็นไหมครับถือว่าดูง่ายมากโดยเฉพาะหน้าพระนี่ถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ ริ้วจีวรเนี่ยครับจะมีเม็ดเกินค่อนข้างจะเยอะเนาะองค์นี้เกิดจาก เหล็กที่เข้าไปหล่อนะครับคือหลอมได้ไม่สมบูรณ์ส่วนหนึ่งและก็เป็นที่หุ่นเทียนส่วนหนึ่งนะครับ ตามซอกเห็นไหมเขาก็จะมีคราบเขี้ยวแบบเดิมๆนะครับ พระลักษณะผิวแบบนี้เขาเรียกเนื้อนิยมนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเราแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับถือว่าแต่งมาได้แบบกลมๆเรียบร้อยสวยงามนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังพระองค์นี้ถือว่าถอดติดตื้นนะครับ แต่ไปก็เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆเลย พิมพ์พระนี่ถือว่าถอดได้แล้วก็ล่ำใหญ่และหล่อมาได้ค่อนข้างจะสมส่วนและสวยจริงๆนะครับ โดยเฉพาะฐานพระเห็นไหมครับ ลักษณะหลุมแบบนี้เป็นลักษณะ คือข้อไม้จิ้มนะครับแล้วก็แต่งหุ่นเทียนนะครับ เนื่องจากพระองค์นี้เนี่ยโลหะที่เทเข้าไปเนี่ยหล่อไม่สมบูรณ์นะครับ ผิวพระเลยเป็นลักษณะคลื่นๆแบบนี้นะครับ ฐานพระนะครับเห็นไหมครับผ่านการแต่งมาละเอียดและพิจารณาง่ายจริงนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ